สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาที่ร้าน KOYAMA สาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ชั้น สี่ เป็นร้านบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างทานได้ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่ม บุฟเฟ่ต์จะมี สาม แพ็กเกจ โดยเริ่มต้นที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บวกน้ำ refill ยี่สิบเก้า บาท มีเนื้อ สี่ เมนู หมู สิบสอง เมนู ซีฟู้ด สี่ เมนู ไม่มีกุ้งครับ ส่วนเครื่องเคียงจะรวมอยู่ในราคา สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทแล้วครับ ส่วนข้างล่างนี้คือเมนูที่ต้องเพิ่ม ยี่สิบเก้า บาทครับ แพ็กเกจพรีเมียม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเน็ต มีเนื้อ เจ็ด เมนู หมู สิบหก เมนู ซีฟู้ด สิบ เมนู มีกุ้งแม่น้ำ ปลาแซลมอนสำหรับย่าง รวมน้ำ refill แล้ว แล้วก็แพ็กเกจ super star เพิ่มจากเมนูพรีเมียมอีก เก้าสิบเก้า บาท ทานได้เพิ่ม สิบสาม เมนู ร้านรับบัตรเครดิตที่ เจ็ดร้อย บาทขึ้นไป ถ้ามาทานคนเดียวจะเลือกได้เฉพาะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ขึ้นไปเท่านั้น คลิปนี้ผมเลือกทานแบบ super star รวมราคาแล้ว ห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทเน็ตครับ เดี๋ยวจะมีวงเล็บบอกแพ็กเกจไว้ที่หลังชื่อเมนูนะครับ อาหารทั้งหมดสั่งกับพนักงานโดยตรง ซึ่งอาหารออกไวมาก แนะนำว่าค่อยๆสั่งครับ เดี๋ยวกินไม่ทัน เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง โดยเริ่มจากกระเทียมย่าง หนึ่งเสิร์ฟก็ได้เยอะอยู่ มีราดซอสมาด้วยครับ สาหร่ายย่าง พอเอาไปย่างก็จะกรอบๆหอมขึ้น เค็มนิดๆครับ ผักสด แครอท ผักยำโคยามะ มีซุปไข่ใสๆ หอมน้ำมันงามาก ชอบครับ ส่วนนี้ซุปมิโซะก็อร่อยตามมาตรฐาน กิมจิ คอมเมนต์คำเดียวเลยคืออร่อยครับ น้ำจิ้มที่นี่จะมีประมาณ ห้า แบบครับ บนโต๊ะจะมีเครื่องปรุงและน้ำจิ้มบาร์บีคิวกับทาเระให้ น้ำจิ้มทาเระเป็นแนวซอสถั่วเหลือง หวานกำลังดีครับ น้ำจิ้มบาร์บีคิว กลิ่นออกถั่วๆ เค็มๆ หวานๆครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด เปรี้ยว เผ็ด แซ่บดีครับ น้ำจิ้มแจ่ว แซ่บเหมือนกัน แต่ออกหวานกว่าซีฟู้ดครับ พริกเผาโคยามะ เนื้อข้นๆ ออกเค็มๆ หวานๆครับ เมนูเนื้อก็จะมีเนื้อเสือร้องไห้ โจคารุบิ โคยามะ ซาสึเกะ ริบอายโคยามะ เนื้อร่องซี่โครง เนื้อมาม่อน ต้องบอกตรงๆนะว่าแยกรสชาติแทบไม่ออกเลยครับ โดยรวมๆก็โอเคหมด นุ่มๆ รสชาติเข้มข้นหอมคล้ายๆกัน ที่จำได้ว่าชอบกว่าเมนูอื่นหน่อยคือเนื้อมาม่อนครับ เพราะว่าชิ้นบางๆและไขมันเยอะ ย่างแล้วหอมดีครับ เมนูหมูเริ่มที่หมูเปปเปอร์ มาเป็นชิ้นบางๆ หอมพริกไทยดีครับ หมูโทโร่ ชิ้นมาเป็นครึ่งวงกลม ส่วนตัวหาจุดที่เป็นเอกลักษณ์ของรสชาติไม่เจอครับ หมูซามูไร ชิ้นจะหนาหน่อย มีความคล้ายสเต๊ะหวานๆหอมๆ เนื้อนุ่มดีครับ หมูลูฟี่ชิ้นมาแบบหนาเหมือนกัน หน้าตาจะมีสีขาวๆปนอยู่ หมูโพซัม ชิ้นบางๆ ซอสจะออกเผ็ดหน่อย ชอบครับ หมูมันดาระจะมาเป็นชิ้นหนาชุ่มซอส ลิ้นหมู อันนี้แยกง่ายหน่อย หน้าตาเป็นชิ้นกลมๆ texture ก็จะกรุบๆ หนึบๆ กว่าเมนูอื่น คอมันยอง ต้องรอย่างนานหน่อยเพราะชิ้นหนา แต่อร่อยนุ่มหอมดีมากครับ คอหมูพริกไทยดำ ชิ้นหนาเหมือนคอมันยอง นุ่มหอมพริกไทย หวานนิดๆกำลังดีครับ หมูเม็กซิกัน ชิ้นไม่หนามากกลิ่นเหมือนปาปริก้ารสเผ็ดเบาๆครับ เบคอนรมควัน กลิ่นหอมดี แต่ส่วนตัวคิดว่าเค็มไปหน่อยครับ ต่อไปเป็นเมนูซีฟู้ดครับ จะมีกุ้งเด้ง กุ้งแม่น้ำ ปลาไข่ ปลาซาบะ ปลาหมึกกล้วย ปลาดอรี่ ท้องปลาแซลมอน แซลมอนย่าง ปลาเก๋า ปลากระพงครับ แซลมอนย่างชิ้นค่อนข้างใหญ่ แนะนำค่อยๆสั่งทีละหน่อยนะครับ โดยรวมผมว่าเมนูซีฟู้ดก็อร่อยตามมาตรฐานทั่วไปนะครับ ต่อไปจะเป็นเมนู Super star เพิ่ม เก้าสิบเก้า บาท ทานได้ไม่อั้นทั้งหมด สิบสาม เมนูนะครับ เนื้อโจฮารามิ ตัวเนื้อหอม ผมว่าผมชอบซอสหมักของร้านนี้เป็นพิเศษ อร่อยเข้มข้นดีครับ เนื้อโอมิ จะเป็นชิ้นบางๆกว่าโจฮารามิ หอมกลิ่นแบบพริกไทยมาก ชอบครับ ลิ้นวัว ออกหนึบๆ หอมกลิ่นพริกไทยเหมือนกัน หมูคุโรบุตะ นุ่มปกติ แต่เทียบกับเนื้ออื่นๆแล้วเฉยๆมากครับ เนื้อแกะนิวซีแลนด์ จะมีกลิ่นสาบเฉพาะตัวกว่าเมนูอื่น ส่วนตัวชอบมากครับ แต่บางจานนุ่ม บางจานเหนียว งงเหมือนกัน อกเป็ดรมควัน เนื้อมาแบบแน่นๆ แต่ส่วนตัวเฉยๆนะครับ เยอรมันเบคอน หอมมาก ไม่เค็มเกินด้วยครับ ไส้กรอกปลา หนังกรอบดี อร่อยครับ แซลมอนซาชิมิ หนึ่งเสิร์ฟมีสี่ชิ้น อร่อยตามมาตรฐานครับ ไทรากิซาชิมิ หนึ่งเสิร์ฟมีประมาณ ห้าถึงหก ชิ้น จิ้มกับโชยุอร่อยดีครับ หอยเชลล์ หนึ่งเสิร์ฟมีสามชิ้น หอม ซอสอร่อย เข้ากับหอยได้ดีครับ หอยหวาน หนึ่งเสิร์ฟมีห้าชิ้น เมนูนี้ไม่ค่อยถนัดนะครับ ย่างไม่ค่อยเป็น มันแข็งๆแปลกๆ หอยแมลงภู่ หนึ่งเสิร์ฟมี สาม ชิ้น อร่อยตามมาตรฐานครับ ของหวานวันนี้สั่งไอศครีมชาเขียว ก็จะออกหวานๆหน่อยครับ ไอศครีมฮอกไกโดมิลค์หอมนมดีมากอร่อยมากๆครับ ปิดท้ายด้วยเฉาก๊วยดอนหวายหนุบหนับเย็นสดชื่นดีครับ สำหรับร้านนี้ผมว่าแค่ สี่เก้าเก้า เมนูก็เยอะมากๆจนกินแทบไม่ทันแล้วครับ หมูกับเนื้อโดยรวมคือหอม ซอสที่หมักอร่อย แต่ถ้าอยากกินซาซิมิกับเนื้อแกะก็คงต้องจัด Super star ห้าร้อยเก้าสิบแปด ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่รับชมบ้างนะครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยครับ หากไม่อยากพลาดเนื้อหาเรื่องกินเรื่องเที่ยวสไตล์นี้ สามารถกดติดตามได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ